เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของ อาหารหวานของไทยอย่างปาท่องโก๋ข้าวเหนียวมะม่วงกล้วยทอด ข้าวหลามนะครับตอนนี้ไปติดอันดับสตรีทฟู้ดขนมหวานที่ดีที่สุดของโลกอีกแล้วนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ณนนท์แดงสังวาลอาจารย์คณะ เทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์โชติเวชมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์จากธนาคารออมสินนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นให้กับท่านผู้ฟังที่ ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง SMS พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมถึง ผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS นะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับมาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ขยายระยะเวลาในการเปิดรับฝากเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนซึ่ง จะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.32 ต่อปีนะครับขยายออกไปจนถึงวันที่31สิงหาคม 2566 นี้นะครับทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ขยายระยะเวลาในการเปิดรับฝากเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนขยายไปจนถึงวันที่31สิงหาคม 2566 นี้นะครับ สำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนนั้นจะเป็นเงินฝากที่ให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1.32 ต่อปีนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินแล้วก็ให้ดอกเบี้ย ในอัตราที่สูงเนี่ยนะครับได้ขยายระยะเวลาในการเปิดรับฝากออกไปจนถึงวันที่31สิงหาคม 2566 นี้นะครับคำถามคือ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนเนี่ยให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเท่าไหร่ต่อปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ขยายระยะเวลาในการฝากเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนออกไปจนถึงวันที่31เดือนสิงหาคม 2566 นี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ โดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนเป็นเงินฝากที่จะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.32 ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ร้อยละ 1.55 ต่อปี ผู้ฝากหากเป็นบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับส่วนการฝากก็สามารถเริ่มต้นฝากได้ตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th ก็ได้เช่นกันนะครับเงินฝากมั่นคงฝากเงินมั่นใจที่ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกันนะครับ วันนี้ครับวันที่3สิงหาคม 2566 นะครับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.นะครับได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทช.ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อสร้างนวัตกรรมด้านกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมที่ออกแบบสำหรับทุกคนนะครับหรือว่า Inclusive Design และก็เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่า Assistive Technology เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ร่วมกันนะครับเพื่อให้เกิดการสร้างนวัตกรรมด้านกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมที่มีคุณภาพและก็สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้ด้อยโอกาสรวมทั้งกลุ่มคนทั่วไปนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ของภาคการศึกษาเพื่อสร้าง นวัตกรรมที่ออกแบบสำหรับคนทุกคนในยุคดิจิทัลนะครับและการจัดให้ มีบริการที่ส่งเสริมการเข้าถึงและใช้ประโยชน์ผ่านเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวกโดยเป็นการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้การมีส่วนร่วมและการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดการพัฒนากำลังคนสู่ยุคดิจิทัลนะครับและจะเป็นการสร้างโอกาสทางสังคมให้กับกลุ่มคนที่ยังต้องการเติมเต็มศักยภาพโดยการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาตนเองและเพิ่มความสามารถในการดำเนินชีวิตและสร้างการเข้าถึงอย่างเท่าเทียมกันนะครับในการเข้าถึงแล้วก็ใช้ประโยชน์เทคโนโลยีและสารสนเทศให้กับทุกคนในสังคมด้วยนะครับ ธนาคารออมสินครับ ได้มอบความพิเศษกับสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินนะครับซึ่งสามารถนำเอาบ้านมาเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อ โดยจะมีวงเงิน10 ล้านบาทนะครับมีระยะเวลาการชำระคืนนาน30 ปีด้วยกันอัตราดอกเบี้ยช่วง6 เดือนแรกจะอยู่ที่ร้อยละ 3.99 สนใจก็สมัครผ่านธนาคารออมสินในทุกสาขานะครับหมดเขต วันที่30 พฤศจิกายนนี้เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB Center GSB Contact Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th ก็ได้เช่นกันนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.กระทรวงคมนาคมนะครับร่วมกับ จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับกำหนดการจัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่1นะครับเป็นการปฐมนิเทศโครงการ สำหรับโครงการทางพิเศษเชื่อมระหว่างแผ่นดินใหญ่กับเกาะสมุยนะครับเพื่อนำเสนอข้อมูลของโครงการแนวคิดเบื้องต้นตลอดจนแนวเส้นทางเลือกและแผนการดำเนินงานเพื่อให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ได้มีโอกาสร่วมรับรู้ข้อมูลของโครงการตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็ให้ภาคส่วนต่างๆได้มีส่วนร่วมในการให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ สำหรับนำไปประกอบการดำเนินงานศึกษาต่อไปนะครับโดยมีการกำหนดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่1ซึ่งเป็นครั้งปฐมนิเทศโครงการเนี่ยนะครับขึ้นกำหนดขึ้น3พื้นที่ด้วยกันประกอบไปด้วย1คือพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ2ในวันอังคารที่8สิงหาคม 2566 ที่ห้องประชุมฟอร์จูน 2 โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ2คือวันพุธที่9สิงหาคมครับที่ ห้องประชุมทับทิมโรงแรมไดมอนด์พลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็วันพฤหัสบดีที่10สิงหาคมนะครับที่ห้องประชุมเทศบาลนครเกาะสมุยพื้นที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วง เล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณนนท์แดงสังวาลนะครับอาจารย์คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์โชติเวชมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับเรื่องของ ปาท่องโก๋เรื่องของข้าวเหนียวมะม่วงเรื่องของกล้วยทอดแล้วก็ข้าวหลามตอนนี้ติดอันดับขนมหวานที่ดีที่สุดของโลกอีกแล้วนะครับ อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับผม
ครับก็ ใช่ครับติดอันดับอีกครั้งหนึ่งแหมผมต้องฟังและหิวเลยอาจารย์แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย
ครับ จริงๆแล้วดีใจครับในเมืองไทยเลยเพราะว่าผมก็เข้าไปดูแล้วมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ให้กับคนไทยได้ดีมากๆแล้วต่างชาติก็จะรู้จักของหวานของคนไทยมากขึ้นครับผม
ฮะ ครับ ครับแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยอาจารย์ทำไมคนที่เขาเข้าถึงเนี่ยเขาถึงได้รู้จักมากขึ้นเมื่อก่อนมันก็ไม่มีคนรู้จักขนาดนี้นะอาจารย์นะเป็นเพราะอะไร
ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการที่เมืองไทยเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวปลายทางทางด้านอาหารให้กับต่างชาติอยู่แล้วด้วยครับ
ครับ ออกเป็น destination เลยฮะ
เพราะว่า ใช่ครับเป็น destination เลยครับแล้วก็เป็น เขาเรียกว่า must visit ก็คือสิ่งที่เมืองจะต้องมาสำหรับคนที่เป็นสวรรค์ของนักชิมอาหารเนี่ยเมืองไทยคือหนึ่งในนั้นอยู่แล้วด้วยครับแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
อีกอันนึงครับที่ผมดูแล้วก็คือจากการประเมินครั้งนี้ครับก็คือจุดเมืองไทยเนี่ยมีจุดเด่นอยู่แล้วก็คือเรื่องของสตรีทฟู้ดครับ
อืม
พอเป็นจุดเด่นของสตรีทฟู้ดที่เวลาผมอ่านงานวิจัยต่างๆเนี่ยสตรีทฟู้ดเมืองไทยได้รับขึ้นชื่อว่าเป็นสตรีทฟู้ดที่มีความปลอดภัยที่สุด
ครับ
ครับก็เลยกลายเป็นว่าเป็น destination อย่างที่นักสัมผัสอาหารเนี่ยควรจะต้องมา visit ครับ
อ๋อครับอ่ะแหมเวลามันจำกัดเหลือเกินแล้วมีขนมตั้ง3-4อย่างเนี่ยอาจารย์ลองไล่เรียงทีละอย่างดูดีไหมฮะยัง
ครับ ใช่ครับ มา
เชิญเลยฮะอาจารย์เชิญเลยฮะ
ตัวแรกก่อนเลยครับไอ้อย่างปาท่องโก๋เนี่ยจริงๆก็ไม่มันไม่ได้เชิงว่าจัดเป็นขนมอย่างเดียวครับแต่เพียงแค่ว่าที่อย่าง
กับ ปาท่องโก๋อืม ใช่
Taste Atlas ให้เนี่ยเขาก็พูดถึงไว้ว่าปาท่องโก๋เนี่ยมันเป็นวัฒขนมวัฒนธรรมครับของระหว่างของ
อืม
ชาติพันธุ์จีนนะครับกับอาหารเช้าของคนไทยที่เวลาจะไปที่สตรีทฟู้ดที่ไหนเนี่ยเราก็จะเจอไอ้ตัวปาท่องโก๋เนี่ยตลอดเวลา
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่เขาระบุว่าไอ้ปาท่องโก๋ที่มันถูกออกมาให้จัดอันดับต้นๆเนี่ยก็เนื่องจากว่ามันสามารถเสิร์ฟคู่กับคาวก็ได้หวานก็ได้หรือจะคู่กับเครื่องดื่มก็ได้ครับอันนี้ก็เป็นความวาไรตี้ของปาท่องโก๋ที่ได้ถูกจัดอันดับมาอยู่อันดับที่5เลยครับผม
ฮะ ครับครับ นะเชิญต่อเลยอาจารย์แล้ว
ก็ครับก็ที่เขาคอมเมนต์เลยนะครับว่าไม่ใช่เรียกว่าคอมเมนต์เป็นเรียกว่าข้อเสนอแนะ
อืม
ว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวจะมากินเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเวลาจะกินปาท่องโก๋ในเมืองไทยเนี่ยหนึ่งคุณควรต้องไปกินตอนเช้าสองกินกับนมข้นหวานเพราะ
ตอนเช้า
signature เมืองไทยจะเป็นนมต้องจิ้มกับนมข้นหวาน
อ๋อฮะ
พอใช้ใช่ครับพอใช้ condensed milk แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะต้องไปจิ้มกับสังขยาถ้าคนไทยเรียกว่าสังขยาใช่ครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขายังพูดถึงในเรื่องของว่าเวลากินปาท่องโก๋ที่เมืองไทยเนี่ยคุณจะต้องไปกินกับ
สังขยา ครับ
เขาเรียกว่ากาแฟโบราณนะครับพวกโกป
กาแฟโบราณ อืมี
พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อฮะ
นั่นก็คือ เป็นสิ่งหนึ่งที่ Taste Atlas เนี่ย recommend ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยลองมาตามวิธีการกินแบบนี้
ครับ
ส่วนตัวที่สองเนี่ยที่ผมอยากจะพูดก็คือข้าวเหนียวมะม่วง
อืม
อันเนี้ยด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเคยเป็น ดูแลเกี่ยวกับห้องอาหารในต่างประเทศ
อ๋อครับครับ
ก็จะรู้เลยว่าเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยโดยเฉพาะชาวจีนเนี่ยมาถึงสิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องกดเครื่อง POS รอก็คือข้าวเหนียวมะม่วง คือผมกดรอเลยถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะกลุ่มจีนเนี่ยเขาจะชอบกินมากๆดังนั้นผมไม่แปลกใจว่าข้าวเหนียวมะม่วงบ้านเราเนี่ยได้ขึ้นมาอันดับที่ต้นๆได้อย่าง
อา
ในรอบนี้นะครับแต่ว่าอย่างเทสลาเนี่ยเขาก็ recommend ว่าการที่จะมาสัมผัสข้าวเหนียวมะม่วงในประเทศไทยเนี่ยจะพูดนึกถึงการเป็น rice pudding ก็คือเป็นพุดดิ้งข้าวอะครับผม
ฮะครับ
แล้วก็ที่มันมาจากกลุ่มข้าวเหนียวแล้วก็มีการเสิร์ฟคู่กับ มะม่วง
มะม่วงอืม
อย่างเงี้ยครับที่มีรสชาติแบบเปรี้ยวอมหวานแล้วก็มีการตัดรส กะทิที่มีตัดรสชาติเค็มออกมานิดนึงครับนี่ก็คือ
อ๋อครับ
แล้ว Taste Atlas เนี่ยยังเสนอนะครับอันนี้ผมชอบประโยคนี้มากก็คือ can be found variety
อืม
ก็คือเจอทุกที่ที่เกี่ยวข้องกับห้องอาหารหรือภัตตาคารในเมืองไทยได้หมดเลย
สั่งได้หมดเลยเหมือนก็หมดแหละคล้ายๆกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ รวมถึง Taste Atlas ยังพูดถึงว่าไอ้ตัวข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยยัง very popular ในร้านอาหารไทยในต่างประเทศด้วยผมก็เข้าไปส่องดูเหมือนกันครับ
อ๋อฮะฮะ
ก็พบว่าแต่ละร้านในต่างประเทศเนี่ยก็พยายามจะนำเสนอตัวนี้เขาก็พยายามรวบรวมลิงก์ในต่างประเทศให้
ครับ
นักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าไม่มาเมืองไทยไปกินร้านอาหารไทยในต่างประเทศ ก็สัมผัสตัวข้าวเหนียวมะม่วงได้
อาจารย์ผมมีคำถามถามในใจนิดหนึ่ง
ครับผมครับผม
ปกติเนี่ยเราจะต้องกินกับอกร่องไหมก็น้ำดอกไม้ใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
ทีนี้ว่ามันไม่ได้มีตลอดทั้งปีนี่ครับอาจารย์ครับ
อย่างนี้ครับ ถ้าเราเนี่ยคนไทยจะติดกับว่าเราจะต้องกินข้าวเหนียวมะม่วงกับมะม่วงอบร่องน้ำดอกไม้จริงๆแล้วกินกับมะม่วงอะไรก็ได้อย่างตอนนี้ครับถ้าเป็นผมเป็นคนนนทบุรีเองเนี่ยนะผมจะเชียร์ให้คนที่มากินเนี่ยจะให้กินกับข้าวเหนียวมะม่วงกับมะม่วงยายกล่ำซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่ง
ใช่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  ครับ อ๋อเป็นพันธุ์พื้นเมืองอืม
มะม่วงยายกล่ำใช่ครับเป็นมะม่วงพื้นเมืองเพราะว่าในบ้านเราเนี่ยมีมะม่วงหลายสายพันธุ์แล้วก็แต่ละสายพันธุ์เนี่ยถ้าเราเสิร์ฟในอุณหภูมิไม่ใช่อุณหภูมิใช้เสิร์ฟในช่วงเวลาการสุกที่เหมาะสม
ครับ
แล้วก็ปรับรสชาติซอสก็คือตัวกะทิให้เหมาะสม
อ๋อ
อันนี้จะ balance กันพอดี ใช่ครับผมจะใช้วิธีการนี้กับการที่สมมุติว่ามะม่วงพันธุ์นี้จะเปรี้ยวนำหน่อยนึง
ฮะฮะ
เราก็จะไปทำซอสกะทิให้เค็มนิดนึงเพื่อจะตัดรสกันประมาณนี้ครับ
อ๋อครับ อันนี้ก็ต้องเป็นรายละเอียดที่คนที่เป็นทำอาหารก็ต้องรู้นะฮะว่าควรจะต้อง
ได้หมดเลยครับ ใช่ครับ
apply ยังไงดีให้เหมาะสมนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อืม
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่แบบคนไทยก็กินอยู่แล้วแล้วเขาก็
ครับ
recommend ให้ต่างชาติมากินก็คือกล้วยทอดหรือที่คนไทยเรียกว่ากล้วยแขก
กล้วยแขกอืม
จริงๆแล้วเนี่ยใช่ครับจริงๆกล้วยทอดหรือกล้วยแขกเนี่ย
เหมือนกันไหมฮะ
เอาเลยเอาเดิมเลยครับมันก็คือตัวเดียวกันนี่แหละครับ
ตัวเดียวกันอืม
แต่ ใช่ครับแต่คนไทยมาเรียกว่ากล้วยแขก
ครับ
อย่างนี้ครับโดยความที่ เมนูเนี้ยเราจะพบได้กลุ่มเอเชียทั้งหมดกลุ่มประเทศบ้านเพื่อนบ้านเราเนี่ย10ประเทศเนี่ยเราจะเจอตั้งแต่ถ้าเกิดไทยไปนะครับมาเลฟิลิปปินส์อินโด
อ่า ครับ
กลุ่มเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนมากผมไปเนี่ยผมก็จะเจอเขาก็ขายกล้วยทอดเหมือนเราแต่ความเป็นกล้วยทอดของบ้านเราอะครับที่
อืม
Taste Atlas พูดถึงเนี่ยเขาเน้นไปที่ความเป็น traditional ก็คือความเป็นดั้งเดิมความเป็นพื้นบ้านของคนไทยที่มีการผสมผสานตัวส่วนผสมก็คือแป้งข้าวเจ้าที่เป็นแป้งของบ้านเราเองเนี่ยนะครับแล้วก็มีการปรับรสชาติจากการใช้มะพร้าวแล้วก็ใช้เกลือตัดรสกันแล้วก็มีเทคนิคการทอดที่เขาพูดถึงว่าเทคนิคการทอดเมืองไทยเนี่ยทำให้
อืม ครับ อืม
crispy at the outside ก็คือให้มันมีความกรอบข้างนอก และข้างในเนื้อของกล้วยใช่ครับนุ่มอะไรประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นว่าก็จะได้รสชาติของ
กรอบนอกนุ่มใน
ตัวกล้วยทอดเนี่ยที่ดีที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็เขายังพูดว่าไอตัวกล้วยทอดเนี่ยเอาจริงๆเนี่ย ก็ยัง recommend ไปว่ายังสามารถกินเป็นของหวานก็ได้หรือจะเป็น snack ก็ได้ดังนั้น
อืม
โอกาสในการที่จะกินกล้วยทอดของคนไทยเนี่ยปกติเราก็กินกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วก็คือจะกินช่วง
ไม่มีเวลาไม่มีเวลาอาจารย์นึกจะกินก็กิน
ใช่ ใช่ครับเราก็ทานเล่นๆกันทานอะไรอย่างนี้กันต่อไปแต่ว่าอย่าง
ใช่ครับ
Taste Atlas เนี่ยเขาก็ไม่เขาเสนอไปเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่จะมากินนะ ได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นว่าถ้ามากินกล้วยทอดในเมืองไทยเนี่ยคุณจะกินเป็น
อ๋อ
snack ก็ได้หรือคุณจะกินเป็นของหวานก็ได้นะครับแต่ก็สามารถจะกินเป็นเล็กน้ำย่อยก็ได้คือเล็กน้ำย่อยเป็นแบบหวานเล็กน้ำย่อยอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน
อ่า ครับ อืม
เขาผมก็ว่าเขาก็เสนอไอเดียที่ดีมากกับนักท่องเที่ยว
ก็ดีฮะอืม
นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ
สุดท้าย
ที่อันหนึ่งก็คือ
ข้าวหลาม
อันนี้ผมแบบดีใจมากเพราะว่า
อืม
มันเป็นเมนูที่มันกำลังโด่งดังแล้วก็หลายๆคนก็ชอบคือตัวข้าวหลามนะครับที่ได้เป็น48ของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่าข้าวหลามในบ้านเราเนี่ย
ใช่
เขาก็ประเมินว่าข้าวหลามเนี่ยเป็นอาหารหวานที่ เราจะพบในกลุ่ม Southeast Asia เหมือนกัน
ครับ
นะครับก็เป็นวัฒนธรรมที่เป็นอาหารที่ใกล้ๆกันเหมือนกับกล้วยทอดเมื่อกี้แหละครับ
อืม
แต่เพียงแค่ว่าข้าวหลามเมืองไทยเนี่ยเขาอ่ะพยายามจะโปรโมทว่าข้าวหลามเมืองไทยมี2รูปแบบนะครับอ๋อมี3รูปแบบเลยก็คือรูปแบบที่1เป็นแบบโบราณก่อนก็คือที่
ครับ
นึ่งหรืออบในตัวแบมบูก็คือตัวไม้ไผ่
ไม้ไผ่อืม
แล้วก็ข้าวหลามสมัยก่อนเนี่ยมีแค่ข้าวกับตัวของเหลวก็คือกลุ่มน้ำแล้วก็มีการปรุงรสอะไรประมาณนี้เขาก็ใช้ว่าพื้นฐานจะเป็นแบบนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับข้าวหลามเนี่ยบางภูมิภาคอย่างเช่นภาคกลางของเราเนี่ยมีกะทิเยอะ
ฮะ
เขาก็พูดถึงว่า
อ๋อ
ไอ้ภาคกลางเนี่ยก็มีการใช้กะทิมาทำให้ข้าวหลามเนี่ยมีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นมีความมันและกินง่ายมากขึ้น
อ๋อ ครับ
แล้วก็ทางเทสลาเนี่ยยังพูดถึงว่า ในปัจจุบันยิ่งกว่าก็คือในสมัยใหม่เนี่ยข้าวหลามมันถูกพัฒนาไปเป็นข้าวหลามที่เป็นข้าวหลามช็อตแล้วก็มีการเติมเครื่องปรุงต่างๆเช่นมีการเติมเผือก พวกผลไม้ต่างๆหรือผักต่างๆเนี่ยให้มันมี option ให้รู้สึกว่ามันมีวาไรตี้มากขึ้น
ครับ อืม
เขาก็ยัง recommend แบบนี้ผมก็ว่าการเขียนข้าวหลามเนี่ยมันเป็นไฮไลท์ที่ดีมากสำหรับรอบนี้เช่นกันครับผม
อืม ครับจริงๆแล้วแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยเขาต้องใส่ basic ของมันลงไปด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์เพื่อให้เข้าใจว่ามันมีเยอะมากเลยในเมนูเอาข้าวหลามเนี่ยเอาง่าย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเนี่ยอย่างรอบนี้ผมก็เข้าไปอ่านของแต่ละตัวเลยบอกว่าเทสลาเนี่ยสามารถเขียน recommend ให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยอยากที่จะมากินทั้ง4ตัวนี้ผมว่า
ๆครับ
ดีดีจริงๆแล้วก็เขาก็ใส่เทคนิค
อืม
ในเชิง detail ที่เป็นความรู้พื้นฐานเบื้องต้นที่ว่าเวลากินแล้วจะต้องเสพในเรื่องอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับอาจารย์ผมดู YouTube ซึ่งอาจจะเป็นความบังเอิญก็ไม่ทราบนะดูแล้วจะมีฝรั่งหลายต่อหลายคนเนี่ยเข้ามาเมืองไทยเขาชอบรีวิวอาหารข้างทางสตรีทฟู้ดดีกว่าอ่ะภาษา
ครับ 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 ครับ
บางคนก็ไปกินอะไรนะฮะไอ้คอหมูย่างอาจารย์หมู
ครับ
<laughs> บางคนก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวง่ายๆง่ายๆเลยอาหารพวกนี้มันโอกาสที่มันจะทำให้คนต่างชาติเขารู้จักของเรามีมากขึ้นไหมอาจารย์นะ
พวกนี้มีโอกาสที่ทำให้ต่างชาติรู้จักครับเพราะว่าเอาจริงๆนะสตรีทฟู้ดเมืองไทยเนี่ยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นเลยว่า
เยอะมาก
ดังมากและดีมาก
ครับ ดีมากอืม
ดีถึงขั้นหลายๆงานวิจัยเนี่ยโชว์ผลออกมาเลยว่านักท่องเที่ยวเนี่ยยอมรับว่าสตรีทฟู้ดเมืองไทยปลอดภัยสะอาด
อืม
กินแล้วไม่มีอาการท้องเสียหรืออาหารเป็นพิษจากสตรีทฟู้ด
มีทุกที่
คือเปอร์เซ็นต์ในการที่จะเกิดขึ้นเนี่ยน้อยมากเพราะว่าสตรีทฟู้ดเมืองไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหรืออาหารหวานจะเสิร์ฟในอุณหภูมิที่เหมาะสมครับ
ครับ อ๋อ
ลองสังเกตดูไหมครับเช่นเมืองไทยเนี่ยคุณจะกินถ้าเป็นอาหารคาวเมื่อกี้ที่คอหมูย่างเราจะเสิร์ฟย่างร้อนๆ
อ่าครับ อย่างร้อนๆใช่ใช่
นะครับ หรือไปกินขนมครกก็เป็นขนมครกที่ทำใหม่ๆดังนั้นความร้อนพวกนี้
อ่า อ่า มันฆ่าได้หมดเลยอืม
ทำให้สตรีทฟู้ดเมืองไทยปลอดภัยนะครับต่างชาติก็เลยเชื่อถือมากๆกับสตรีทฟู้ดเมืองไทยแล้วก็เท่าที่ผมดูรอบนี้ที่เป็นการจัดพวกของหวานที่สตรีทฟู้ดเนี่ย
ครับ ครับ
เมืองไทยถือว่าเข้าอันดับเยอะมากครับแล้วเดี๋ยวเดือนสิงหาเนี่ยเข้าอีกหลายตัวเลยครับผมก็ไปส่องมาเรียบร้อยแล้วเช่นกัน
ฮะ เหรอ หนึ่งในนั้นมีขนมครกด้วยป่ะอาจารย์
หนึ่งในนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมยังไม่เจอขนมครกนะครับเพราะว่าเอาแอบไปดูแป๊บนึงแต่หนึ่งในนั้นคือทุกคนจะคาดไม่ถึงก็คือขนมโตเกียวครับ
เอาจะไม่เจอนะ โตเกียวเนี่ยนะฮะอ่า
ผมก็ไป โตเกียวที่เป็น signature เมืองไทยแต่เขาเขียนว่าโตเกียวแต่ว่าคุณจะต้องไปกินที่ประเทศไทยแลนด์
ครับ อืม
อย่างเงี้ยเลยครับแล้วก็พวก
อืม
เมนูสังขยาอันนี้ก็เป็นสตรีทฟู้ดที่เป็นของหวานเมืองไทยที่เดือนหน้าเนี่ยควรจะต้องมากินอีกอันหนึ่งที่ขึ้นชื่อและเป็นสิ่งที่ผมโปรดปรานมากคือ
ครับ อืม
น้ำมะม่วงน้ำปลาหวานครับ
มะม่วงน้ำปลาหวานอืมโอ้โหแต่ละอย่าง
ใช่ครับก็เป็นสตรีทฟู้ดเมืองไทยนะครับก็ถือว่า
ครับ
เป็นพลังที่ดีครับแล้วก็โปรโมทอาหารไทยในรอบนี้โปรโมทได้หลายตัวมาก
ครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวคงต้องคุยกับอาจารย์รอบหน้านะฮะรออยู่
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
วันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ณนนท์แดงสังวาลนะครับอาจารย์คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์โชติเวชมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสิน เอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ขยายระยะเวลาการรับฝากเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนออกไปจนถึงวันที่31สิงหาคมนะครับคำถามคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนเนี่ยให้อัตราดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ คำตอบคือร้อยละ 1.32 ต่อปีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้เชี่ยวชาญใครเป็นผู้ที่ตอบคำถามถูกอย่างไรเนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมนะครับวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ